ยังยังใหม่ไม่พอ ยังใหม่ไม่พอนะครับผม ซึ้งมาก พวงมาลัยจับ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  ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับอ่ะ ครับผมก็ ต่อไปผมขอร้องประมาณทุ่มหนึ่งแล้วกันเนี่ยเจ้าภาพครับผม นะครับก็วันนี้ถึงแม้จะดึกก็ดีใจที่แฟนๆทุกคนยังยังแหกตามาดูกันร้องเพลงอยู่ นะครับผม ดีใจจริงๆถึงแม้ว่าหลายคนจะจะนอนเร็วนอนหัวค่ำ นะครับผมอายุอาจจะค่อนข้างจะเยอะกันแล้วก็ตามบางคนหลายๆคนนะครับผมก็ยังดีใจที่รอ ฮะ อะไรนะ อ๋อครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมอ่ะมีหนึ่งเพลงครับเพลงนี้สนุกเหมือนกันและเชื่อว่าทุกคน น่าจะเต้นตามมาได้นะจ๊ะ ถ้าทุกคนเต้นตามมาได้ผมจะเอาหัวใจออกมาให้ทุกคนครับผม ก็เพราะเธอมันน่ารักอยู่ๆกันสักพักอยู่ให้ผมรักสักกักอยู่ๆขึ้นมาสร้างคงไม่ปล่อยไปง่ายง่ายสุดฉันจะมาหน่อยได้ได้ได้ป่ะ ลูกแรงร้อนแรงจุดแสงในทุกคน เห็นเธอเป็นชนเข้าทันทีที่พบเธอ ยกฉันอยาก ลองเอาใจฉันฟัง อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกไม่รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นไรแค่ไหนอะไรในใจฉันนั้นแหละ ฉันว่าเธอต้องมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นกันใช่ปะ รักเธอโอ้โหคนนี้ยังไงก็ทำไมต้องมาอายล่ะก็อยากรู้จังหวะไหนคนจับเต้นไหมล่ะก็แค่ขอจับจังหวะกูฉันโนไอวันคิดเหมือนกันหรือเปล่าล่ะส่งสัญญาณให้รับทราบได้ได้เปล่าวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอดมาก ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกโดนใจได้อีก อย่าปล่อยลีลาหลุดไหลล่องลอยไม่ชัวร์ แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อย แต่รักหรือจะหลอกก็รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยแต่แรงแค่ไหนมันเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอคงมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเริ่มเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง ขอเสียงคนสระบุรีที่น่ารักทุกคนได้ไหมครับ มาเล่นในใจฉันเป็นแบบ ฉันว่า สิกบอสิกบอแบบ ว่ารักแล้วเธอ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไง อ่ะอ่ะ โอ้โห คุณยายคนนี้น่ารักมากๆครับผมนี่เต้นตามได้ตั้งแต่ต้นจนจบครับ เป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง